เกิดความสุขในชีวิต พระองค์ได้ตัดได้ทำหน้าที่ ดีแล้ว เพราะฉะนั้นอายุสังขารร่างกาย ไม่ว่าอะไรก็ตามดังที่อาตมากล่าว มันเป็นมันเกิดมันอยู่ของมัน แล้วมันก็จะแตกจะดับ ตามหน้าที่ของมัน เราจะไป ห้ามไป อะไรก็ถ้าอยู่ในวิสัยเราก็พอห้ามได้พอแก้ไขได้ ถ้ามันไม่อยู่ในวิสัย จะรักกันมากเท่าไหร่ก็ ต้องปล่อยไปตามเรื่องของเขา หรือว่าจะโกรธกันยังไงมากแค่ไหน ก็เหมือนกัน ชีวิตร่างกายสังขาร ไม่ว่าจะเป็นคนรัก คนชังคนที่เราชอบไม่ชอบ ก็ต้องมีสภาพเหมือนกัน ดังนั้นเราก็ต้องพยายาม เกิดมาในโลกก็มาคนเดียวเวลาไปก็ไปคนเดียว สังขารร่างกาย มาพบกันมาเจอกันผูกพันกันเป็นลูกเป็นหลานเป็นสามีภรรยา ก็สมมุติ ว่าคนนั้นเป็นพ่อคนนี้เป็นแม่ คนเราแต่ละคนนี่ ถูกสมมุติมัน เรียกว่า อาศัยสมมุติเรียกกัน ถ้ากลับไปบ้านก็ ลูกก็เรียกว่าพ่อ ถ้าเป็นพ่อแม่เราก็เรียกว่าเราว่าลูก ส่วนเราก็เรียกพ่อเรียกแม่ หรือว่าภรรยาก็เรียกเราสามี เราก็เรียกภรรยาว่าสาภรรยาเนี่ย เนี่ยมัน เรียกว่ามีแต่ของสมมุติ ไม่มีอะไรที่จะ เป็นของจริงของแท้ เรื่องของการสร้างสมกุศลคุณงามความดี เราญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็ต้องหมั่น มีความขยัน ปัญหาอุปสรรคอะไรเกิดขึ้น เราก็ ไม่ต้องไป ย่อท้อ ทุกสิ่งทุกอย่างแหละมันก็ต้องมีปัญหา มีอะไรมากีดขวาง ถ้าจิตใจเราเข้มแข็งมันก็สู้ได้ นี่ก็ต้องอาศัยคนที่เข้าใจ ในหลักของธรรมะนะ ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสสอน เราก็ต้องเข้าใจ พร้อมๆกันนั้นธรรมะ มันก็ต้องค่อยสั่งสมไปเรื่อยๆมันถึงจะยังไงดีขึ้น อย่างเรื่องของ นางขุดชุตตลาซึ่งเป็น สาวใช้ของนางสามาวดีเนี่ย นางคนนี้เมื่อก่อนไม่รู้ธรรมะนะ พระเจ้าอุเทนให้เงินไปซื้อดอกไม้วันละแปดกหาปณะเนี่ย ปรากฏว่านางขุดชุตตลาหญิงค่อมเนี่ย ยักยอกเอาวันละสี่กหาปณะ พระเจ้าอุเทนมอบให้แปดกหาปณะนี่ นางคนใช้หญิงค่อมเนี่ยยักยอกเอาครึ่งหนึ่ง ไปซื้อดอกไม้มาครึ่งหนึ่ง มาให้นางสามาวดี ได้ประดับประดาตกแต่ง ใส่แกกันอะไรในวังเนี่ย มาเพียงแค่ สี่กหาปณะ อีกสี่กหาปณะเนี่ยก็ยักยอกเอา ทีนี้วันหนึ่งไปซื้อดอกไม้กับนายมาลาการ คนที่เก็บดอกไม้ขาย วันนั้นเผอิญว่านายมาลาการเนี่ย ได้นิมนต์พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเนี่ย มาฉันอาหารที่บ้านของเขา เขาก็วุ่นอยู่กับเรื่องทำกับข้าวเรื่องการจัดเตรียมสถานที่ ที่จะถวายภัตตาหารพระสงฆ์พระพุทธเจ้า พอนางขุดชุตตลาหญิงค่อมนี้ไป นายคนขายดอกไม้ก็บอกว่าโอ้ยวันนี้เรา ยุ่งเราไม่มีเวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวเจ้าอยู่ช่วยงานเราก่อนอย่าเพิ่งกลับนะ เอาอะไรล่ะ วันนี้เรานิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์มาฉันที่บ้าน เจ้าก็มาช่วยเราหยิบจับอะไร ถวายอาหาร นางขุดชุตตลาก็เห็นว่า พอมีเวลาที่จะทำแล้วก็ รอเอาดอกไม้ ก็เลยตกลง ช่วยนายมาลาการ จัดเตรียมสถานที่ ปูอาสนะ เพื่อที่จะ รองรับพระสงฆ์ ทีนี้พอพระสงฆ์พระพุทธเจ้ามาแล้วก็ ถวายอาหาร ฉันอาหารอังคาสอะไรกันเสร็จเสร็จเรียบร้อย พระพุทธเจ้าก็อนุโมทนาคือเทศ เทศอนุโมทนาให้นายมาลาการ ได้เกิดความชื่นอกชื่นใจ นางขุดชุตตลาหญิงค่อมก็ฟังไปด้วย ฟังเทศของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เทศเรื่องศีลเรื่อง อะไรเหล่านี้แหละ การรักษาศีลการเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรง การเป็นคนที่มีความ ประพฤติปฏิบัติทางกายวาจาใจที่ดี พอนางขุดชุตตลาหญิงค่อมฟังก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันนะ เป็นพระอริยบุคคล ทีนี้ ธรรมดาพระอริยบุคคลเนี่ยก็จะเกิดความละอาย ไม่กล้าทำกรรมทำบาปในที่ลับที่แกล้งนะ วันนั้นนางไม่ยักยอกเอาเลย เงินทุกวันที่ว่าเคยยักยอกเอาสี่กหาปณะเนี่ยวันนั้นไม่เอา พอไม่เอาก็ซื้อดอกไม้ไปหมดทั้งแปดกหาปณะ นายมาลาการก็เอาให้เป็นสองเท่าเลย จากนั้นนางขุดชุตตลาหญิงค่อมเนี่ย ก็เอาดอกไม้กลับไป ถวายพระนางสามาวดี อัคคมเหสีของพระเจ้าอุเทน นางสามาวดีเห็นดอกไม้มันเยอะนะก็ถาม ว่าเป็นยังไงแม่วันนี้พระราชามอบเงินให้เจ้า สองเท่าหรือ มากกว่าเดิมหรือทำไมวันนี้เจ้าถึงได้ดอกไม้มามาก กว่าทุกวันน่ะ จากนั้นนางขุดชุตตลาก็เลย เล่าให้ อัคคมเหสีนี้ฟัง ว่าวันนี้ข้าพเจ้าไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เมื่อฟังธรรมแล้วก็เกิดความอายชั่วกลัวบาป ก็เลยไม่ยักยอกเอาเงินน่ะ ทุกวันที่ข้าพเจ้าซื้อมา พระราชาก็ถวายแปดกหาปณะ กหาปณะหนึ่งก็สี่บาท แปดสี่สามสิบสองก็คงจะประมาณสามสิบสองบาท ทีนี้ทำไมวันนี้ไม่เอาล่ะ วันนี้ได้ฟังธรรมแล้วก็เกิดความละอาย ก็เลยไม่เอา นางสามาวดีได้ฟังเช่นนั้นก็โอ้ธรรมะเนี่ยมันดีอย่างนี้หรือ ทำให้คนอายชั่วกลัวบาป จากนั้น ก็เลย ให้นาง ขุดชุตตลานี่เทศให้ฟัง อพอฟังธรรมของนางขุดชุตตลาจบ พวกหญิงเหล่านี้ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันเหมือนกัน ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันก็เกิดความ อายชั่วกลัวบาปเป็นผู้ที่มีศีลอันมั่นคง นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างไม่งอนแง่นคลอนแคลน เรียกว่าเป็นอจลศรัทธา เป็นศรัทธาที่ไม่งอนแง่นคลอนแคลน จากนั้นก็เลย ยกให้นางขุดชุตตลาหญิงค่อมเนี่ยเป็นอาจารย์ แล้วก็บอกว่าตอนนี้ไปเจ้าไม่ต้องมารับใช้เรา ให้เจ้ามีหน้าที่ไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เมื่อฟังเสร็จแล้วก็นำมาเทศให้เราฟัง คือจะยกนางขุดชุตตลาเนี่ย ให้เป็นไทย ไม่ต้องมารับใช้ นางขุดชุตตลาหญิงค่อมเนี่ยก็ ทำตาม ไป ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าแล้วก็มาแสดงธรรม ให้นางสามาวดีพร้อมกับ พวก บริวารห้าร้อยนี่ฟัง เห็นไหมญาติโยมทั้งหลาย ธรรมะนี่มันทำให้คนนี่เปลี่ยนใจได้นะ ทำให้คนนี่เรียกว่าดีขึ้นเปลี่ยนใจ ทำให้คนกลับจิตกลับใจเป็นคนดีคนละคนเลย เนี่ยเพราะฉะนั้น เราญาติโยมทั้งหลาย ผู้ที่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรม อยู่บ่อยๆเนี่ย จิตใจก็ย่อมจะ มีความเห็นถูก เกิดสัมมาทิฏฐิเห็นไหม เรื่องของธรรมะเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามหมั่นสะสม หมั่นฟัง ฟังบ่อยๆฟังเรื่อยๆมันก็จะเป็นเหมือนกับเรา อาบน้ำขัด ผิว ร่างกายเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายเราสะอาด ร่างกายเราดี สิ่งสกปรกฝุ่นอะไรก็ชำระออก หรือเหมือนกับเรา ขัดกระจกเนี่ย หรือว่าขัดภาชนะทองเหลือง อะไรต่างๆที่มันเก่ามัน มีสนิมเนี่ยเราก็ต้องอาศัยการขัด การถูบ่อยๆมันก็จะเกิดเป็นเงาขึ้น มันก็จะไม่เหมือนเดิมญาติโยมทั้งหลาย ถ้าเราทิ้งไว้ไม่ไปดูแลไม่ไปขัด อย่างบ้านเรือนเราเนี่ย พื้นไม้กระดาน ถ้าเราไม่ดูแล ไม่ขัด ไม่ถู ไม่สองสามวันแค่นั้นแหละญาติโยม พื้นกระเบื้องพื้นกระดาน ก็จะมีฝุ่นมีอะไร สกปรกติดมากับ ผ้าขี้ริ้ว ที่เราถู ไม่รู้ว่ามันมายังไงพวก ฝุ่นละออง ต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายาม ฝึก ขัด หัดใจของเรา ให้มันดีขึ้น ในสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยก็มีหลายคนนะ ที่ไปฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ จิตใจเปลี่ยนไป เป็นคนละคนเนี่ย เปลี่ยนไปอ่ะ มีหลายคน ไปฟังเทศน์ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า นางขุดชุตตลา หญิงค่อม ที่ว่าเมื่อกี้นี้ก็เหมือนกัน